สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะคะ ตอนนี้จ๋าก็เลิกงานแล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน ช่วงนี้อากาศที่ฟินแลนด์ก็ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหิมะตกนะคะ เมื่อเช้าหิมะตกมาปล่อยๆ แต่ ตอนเลิกงานตอนนี้บ่ายสองมันก็ละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็น ฝนตกประมาณสองวันที่นี่ก็จะมีหิมะตกลงมาเยอะมากเลยนะคะ
อีกลงมา
เราก็จะไม่เห็นต้นไม้แล้วก็ถนนเป็นแบบนี้นะคะ จะสีขาวไปหมดเลยค่ะทุกคน วันนี้จ๋าทำงานจ๋าก็นึกถึงอาหารที่เมืองไทยนะคะ อาหารที่คนแถวบ้านต่างจังหวัดที่จ๋าอยู่เนี่ย เวลาเขามีงานบวชงานแต่งหรือว่า งานบุญอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะทำผัดกะหล่ำใส่หมูแล้วก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ ซึ่งจ๋าก็นึกถึงรสชาติสมัยก่อนก็เลยอยากกิน วันนี้จ๋าก็จะพาทุกคนมาทำผัดกะหล่ำปลีใส่ หมูกรอบแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ พอดีหมูกรอบจ๋าทำเมื่อวันก่อนเหลือในตู้เย็นก็เลยจะเอามาผัดใส่กะหล่ำปลีกับวุ้นเส้น ซึ่งจ๋านึกถึงรสชาติสมัยก่อนที่แม่เอามาจากงานบุญน่ะอร่อยมากๆเลย แต่ว่า เราจะทำได้เหมือนรสชาติที่ อยู่ที่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะทุกคน ไปดูวิธีทำกันนะคะ ซึ่ง จ๋าก็โทรไปถามแม่แล้วว่าใส่อะไรบ้าง จ๋าก็จะทำอาหารกินของตัวเองนะคะ ส่วนแฟนกับลูกเขาก็ กินอาหารฝรั่ง ส่วนน้อยที่จ๋าจะ กินอาหารฝรั่งด้วย ส่วนมากก็จะทำอาหารไทยกินคนเดียว เพราะว่าแฟนเขาก็ไม่ค่อยกินอาหารไทยนะคะ แล้วจ๋าก็ ไม่ค่อยได้ทำให้เขาเท่าไหร่ เขาจะทำเองค่ะทุกคน เราก็เอาพริกกับกระเทียมไปผัดให้หอมให้เหลืองนะคะ แล้วก็เอาหมูกรอบใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่กะหล่ำนะคะ ใส่กะหล่ำที่เราหั่น ลงไปผัดให้พอสุก พอกะหล่ำเริ่มอ่อนเริ่มนิ่มแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงปกติทั่วไปจะใส่ น้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ปีนี้ไม่สบายบ่อยมากค่ะทุกคน สังเกตไหมคะจ๋าไม่ค่อยได้เข้าป่าเก็บเห็ดเลยช่วงที่มีเห็ดออก เพราะจ๋าป่วยไม่สบายบ่อยมากค่ะทุกคน เป็นไข้ เป็นไข้ทั้งไข้ทั้งไอทั้งเจ็บคอ ก่อนจะไปเมืองไทยประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ป่วยนะคะ ป่วยหายได้สองวันแล้วก็บินไปที่เมืองไทย บินไปที่เมืองไทย ก็ไปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศ ท้องเสียนะคะ ท้องเสีย จ๋าจะเป็นหนักกว่าทุกคนเลย แฟนกับลูกเป็นแค่วันสองวัน จ๋านี่เป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์กินอะไรลงไปก็ถ่ายท้องออกมาหมดนะคะ ทีนี้พออยู่ที่ไทยประมาณสามอาทิตย์ ก่อนบินมาที่เมืองที่ฟินแลนด์ สองวันจ๋าหาย หายจากการท้องเสีย พอมาถึงที่ฟินแลนด์ได้วันหนึ่ง มาเปลี่ยนน้ำที่นี่อีก ท้องเสียอีก จ๋าท้องเสียอยู่ประมาณสามวันนะคะ มาถึงที่ฟินแลนด์ พอดีจ๋ามี holiday ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์ก็เลยได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ พอถึงเวลาที่จะต้องกลับไปทำงาน จ๋าก็ไปทำงานนะคะ ไปทำได้สองวันก็ไปติดไข้ติดไอติดหวัดมาจากที่ทำงานอีกนะคะทุกคน จ๋าก็เลยต้องหยุดอยู่บ้านเกือบเป็นอาทิตย์ เพราะว่าที่ทำงานถ้าคนเป็นหวัดเป็นไข้อย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้เราไปทำงานเลยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปติดคนไข้กับเพื่อนร่วมงานที่นู่น จ๋าก็เลยอยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะคะที่จ๋าไม่ได้เข้าป่าไปเก็บเห็ดเลยปีนี้ ซึ่งมีคลิปเก็บเห็ดน้อยมากปีนี้ เพราะว่าป่วยนะคะ ทุกคนก็รู้เนาะว่ามันเพลียแล้วก็มันเหนื่อย มันไม่อยากทำอะไร มันไม่อยากจะออกไปไหนเลย แต่ข้างในใจจ๋าน่ะอยากไปป่าใจจะขาดนะคะ เพราะว่าจ๋าชอบที่จะเข้าป่าแล้วก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มันรู้สึกสดชื่นนะคะ เวลาเข้าป่า แต่พอป่วยนี่คือแบบได้แต่มองหน้าต่างเวลาเห็นดูคลิปคนอื่นเขาเก็บเห็ดนี่ก็อยากไปเก็บมากเลยนะคะ แต่มันไม่มีแรงแหละค่ะ
นี่
คือสาเหตุจริงๆที่ว่าทำไมคลิปเก็บเห็ดมีไม่เยอะ กินข้าวเสร็จแล้วแฟนก็พามาช้อปปิ้งหาดูเสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูร้านเสื้อผ้าที่ฟินแลนด์นะคะว่ามันจะเหมือนที่เมืองไทยไหมตอนนี้ก็จะประมาณห้าโมงกว่านะคะ
ตอน
ผู้คนก็เลยไม่ค่อยมีเยอะมากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ แฟนเขาจะมาซื้อกางเกงแล้วก็เสื้อแขนยาว ราคาก็ ไม่ถูกไม่แพงนะคะที่เนี่ย ส่วนจ๋าก็จะเดินตรงมานี่เลย ที่มันมีป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงคือมันจะ ลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเราก็ ชอบที่จะซื้อที่มันมี ส่วนลดเนาะ ซึ่งมันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่นี่ค่าครองชีพที่นี่มันก็แพงมากๆเลยค่ะทุกคน อันไหนที่เราพอประหยัดหรือว่า ลดค่าใช้จ่ายได้เราก็ทำเนาะ วันนี้จะไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้าตัวเองนะคะ แต่มาเป็นเพื่อนแฟนเฉยๆ แฟนเขาจะมาเอากางเกงแล้วก็เสื้อแขนยาว ก็เลยมาเป็นเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูรองเท้าสักคู่หนึ่ง อยากได้รองเท้าหน้าหนาวสีดำสักคู่หนึ่ง เพราะว่าอันเก่ามันก็ มันซิปมันเสียค่ะ ก็เลยจะไปหาดูรองเท้าสักคู่หนึ่ง ร้านนี้ก็จะมีแต่เสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ จะขายพวก เสื้อสูท เสื้อแขนยาว เสื้อเชิ้ต เสื้อ แขนสั้น เสื้อโปโล มีทุกอย่าง ตอนนี้จ๋าก็เข้ามาใน ร้านขายอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะแวะเข้าไปดูรองเท้า นี่ค่ะทุกคน รองเท้าจ๋าได้มา รองเท้าหน้าหนาวนะคะ ก็อุ่นอยู่นะ อันนี้แฟนก็ซื้อให้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย นะคะทุกคน ราคามันก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันอุ่นแล้วก็ เราก็ไม่ได้ซื้อบ่อยเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมและคอมเมนต์ กดไลค์ หัวใจให้กำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ